樱木跟花形。
สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูตัวละคร
对我一开始是担心他抢不到板，但你后来加个但书是，如果他都抢得到板的话，那就是这是最好的。
ที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยก็คือซากุ ร่าง 2ฮานากาตะร่าง 2แล้วก็โอดะนะ
就这个阵型对刚刚这个赤木的话，他一定是。
ตอนนี้เปิดเกมมาเป็นซากุจัมบอลได้ลูกแรก
那我们看第一球跳球，大概会知道谁篮板比较强哦。那是樱
เกมนี้
木占据
那樱木
ตัว
上风。
很强哎，对对对。
ฝั่งของโอดะเนี่ยจะเป็นเซนโดที่เป็นตัว
那这边
เล่นเป็นแนว PG คอย
小田
set
那因为有
啊，
gameplay ให้นะ
小田的关系，哎，
ส่วนโอดะจังหวะนี้ตัดสินใจช้าไป
哎，这边直接顶了，我
老田
หน่อยขึ้นแล้วกุนเลยแต่ซากุยัง rebound ได้อยู่นะ
漂亮，这边光一抢到了篮板。不过这个阵型，你看他们选出来就是会输篮板嘛，因为这是双塔
นี่เซนโด ยึกหลอกสร้าง play ให้ซากุขึ้นยิงโล่งๆลงไหมลงครับลูกแรกนำไป 2-0 แต้ม
啊。这边跳了一步出手，漂亮的空位，没问题。那这边由当当队先开火了。
อันนี้เป็นทางอีกทีมเป็นทางมากิคอยเซตบอล
啊，木神一继续晃，不过这个阵型来说，牧神一基本上是晃不出任何的空位。
เพื่อนยังโอ้
不过这边
哎呦，
โห
猜到了盖的，
มีตัวซ้อนอยู่เป็นโอดะ
他终于愿意盖这个一了，
เก็บบอลได้
而且小田也抢到了地板球。那其实这个阵型选的相当好，哇，这边一点一个
ไงซากุส่ง ไม่ใช่เซนโดส่งให้ซา
一字顶烂，
干扰球，漂亮，第二球。
กุขึ้นไม่ลงแต่ว่ายังยิงลงอยู่
那这边当当队4比0，
อันนี้มากิ
没问题哦。
拉开了小小的领先哦。
พยายาม set gameplay ให้ใครดีส่งให้
好，漂亮。这边干扰了，
ฮาเซกาวะยิงลงไป
我只能讲，空间阵为什么永远屹立不摇，没有那么好守。
ทีมเขาปิดไม่ทันนะ
空间阵没有那么好守，尤其是如果你是拉一个，
เซนโด set gameplay ให้กับโอดะยังขึ้นไม่ได้เป็นส่งให้ซากุขึ้นโล่งโหฮานากาตะคิดผิดไปหน่อยปล่อยตัวประกบตัวเอง
他们现在你可以看到修关岭这一队，他们拉的是一个区域联防，就是站了一个三角形。这边樱木的动作有点多余，可能这次会被补防到了，那下次可能要小心哦。
OK，
OK，
哎，你不能这样哎。
你是说比较温柔的部分吗？
ว่านี้
对对对，你不能这样开麦哎。
ฮาเซยิงแสกไปเลยแต่ไม่ลงเป็นฮานากาตะ
你要直接，
tip in ซ้ำบอลเข้าไปได้
因为你在那边跳跳跳跳，
被盖了，到底干嘛？
对啊，干嘛？
到底干嘛？
给我站好，然后球就丢出去。
เซนโดยังไงพยายามหลอกสร้าง set play ให้โอดาจังหวะนี้ขึ้น
真的不是你的动作那么多，到底想输是不是啊？
โล่งเลยนะไม่ขึ้นสถานะอะไรเลย
不想不要赢呢。
不过这边又打了一个漂亮的
เมื่อกี้
赢打一个不错，我就
空位哦，
นำไป
讲没有那么好守啊。
8-4 แต้ม
真的不好守，真的不好守，
อันนี้มากี set gameplay ให้ฮาเซขึ้นไหมไม่ขึ้น
因为你可能会被你如果要盖小田的话，你可能会被他骗，那你二段就漏了。
ไง
对对对，其实这边有一个小田，其实更
ฮานากาตะได้ไหมไม่ได้มากีพยายาม
加强任何
哇，这边吊球，不过小田抢到地板球，漂亮，没问题。
เข้าไปเซตโอ้ยฮาเซรีบไปหน่อยเป็นโอดาเก็บบอลได้เสี
小田最强的就是地板球，
ย play นี้เลยนะ
他是可以一个 dash，哇，这边一点偷到了10比10。
โอ้โหจังหวะนี้ขึ้นจังหวะเดียวข้างในแบบหลุดโล่งไปหมดเลยเมื่อกี้
可是刚刚不是木生一的球权吗？你不能这样还好，你这个立场站得特别不错哎。
นี่มากีพยายาม
你是说
他刚刚球权是修哥的，然后就
diff เอา stack แต่ว่ายังฮาเซ
被老K 那边抢到地板球，哎，这不错，他最强就是地板球，因为当当的嘛，
ไม่ใช่ฮาเซฮานากาตะยังขึ้นไม่ได้ส่งให้ฮาเซกาวะก็ยังขึ้นไม่ได้เป็นมากีขึ้นเองติด
当队队拿到分数了。
话
รบกวนแล้วก็ไม่ลง
你看小田这边又抢到篮板，话不是这样说，我们有一说一，我们在称赞小田这次的地板球能力，而不是
เป็นโอดา rebound ได้อีกแล้วนะโอ้โหใครว่า ไงตัวแพงแล้วต้องทำได้ทุกอย่าง rebound โหดต้องทำแต้มโหด
看哪一队衣服穿的少就称赞哪一队，OK 吗？
นี่เซนโดขึ้น
当当那一只
啊，漂亮，这边一点又偷到了，
ได้ไหมขึ้นจังหวะเดียวเพราะว่ามากีหลุดไปนะเมื่อกี้เพราะ
的确是目前为止全场穿最少的，
因为他只穿了一件黑色
ตัวอื่นเขาต้องระวัง
他一个
吊嘎嘛。
ตัวประกบตัวเองอยู่แล้วเพราะว่ายิงระยะไกลก็ได้ดังก็ได้
黑色吊嘎，但如果你想要透一点，可以买我们这一次情人节限定的白色T
สองตัวนี้ค่อนข้างโก
你
恤哦。
งนะหยิบมาเล่นนี่ค่อนข้างจะดี
是说这个白色比较像木工的这种
对对对，
มากๆเลย
工头形造工头
แล้วยิ่งมีตัวเซตอย่าง
哎，我觉得
造型
พวก
木工已经比之前
啊，这边
เซนโด
好了，
一个途径跳投空位出手，
เนี่ยทั้งมีหลอกส่งหลอกจ่ายหลอกยิงอะไรได้หมดเลย
至少比之前那个蓝色垃圾袋好很多。
ถือว่า
蓝色
เซตนี้เป็นเซตที่ดูดีมาก
垃圾袋，蓝色的，可是我觉得蓝色的垃圾袋还是可爱。
ๆนี้โดนนำไปอยู่
哎，
不过
ต้อง10
我还是有
啊，这边
แต้มโอ้โห
买哇！
追到了，
อีกทีมเขาเล่นยากมากๆเลยนะ
不过可惜的是，地板球还是被捡走了。
ต้องให้ต
我不得不说一句话，
ัวฮานากาตะเล่นไหมโอเคฮานากาตะเป็น tip in ลงได้
当当防长谷川防的比 BT 还好哎。
ถ้าที่ดูของทีมมากิเนี่ย
不是，我们没有说当当
น่าจะไปจบที่ฮานากาตะน่าจะดีสุด
防守不强，他其实
但是
เพราะว่าตัวฮาเซเนี่ยค่อนข้าง
BT 算会懂防的人啊，
对对对对，
但他刚刚防
好，
จะ
是
这边小田
วนเวียนซ้ำ
老烂，
一个
ก็คือเขาจะมีโดดชูตถอยหลังกับ
顶着干扰出手，不过
因为花形出去盖嘛，
ชูตแบบรวดเร็ว
对，不过不过篮板
那就没有板。
อีกทีมเขาก็น่าจะจับได้เพราะเท่าที่ดูคือเขามีตัว
一定是一个，因为这边有一个双塔的优势，
是。
ซ้อน
你即便
สองตัวเลยนะเมื่อกี้
阿木加长谷川一起抢，你也是抢不赢
ในจังหวะป้องกัน มากี่ยังไงพยายามดิฟยังไม่มีใครล้มสักทีเลยฮาเซยิงแสกไปลงไม่ลง
那个宫崎骏的。哇，那这边猜到了，
可惜，这个有点可惜。
ติดรบกวนรุนแรงแต่ยังลงอยู่นะ สกอร์ตามมาเป็น 8-14 เหลืออีกแค่6 แต้ม
不过这个比数其实有慢慢的在拉近，
哎，有追
แต่ว่าไม่มี
你有没有发现？
进来一点。
ตัวยิง3 ค่อนข้างลำบากอยู่อีกนาทีครึ่ง
不过小田应该是有大了。
因为刚刚被已经超了，修哥的这个操作还是相当不错的。
ยังมีเวลาอยู่ จังหวะนี้เซตไปเซตมาซากุว่างแต่ก็ไม่ขึ้น
对，
他们可能忘记
ส่งให้เซนโดเขาน่า
我这边要选择
了修哥上面这个阿木的。
พยายามแบบ ให้
打杆用大招，
shot clock หมดเร็วที่สุดนะ
那是小田先吗？
ให้เหลือเวลาน้อยที่สุดถึงจะเล่น
还是？
哎呦，拉了一个后撤
จังหวะนี้ส่งให้โอดา
哦，
突击，
ขึ้นโล่งเฉย
也不用用到
漂亮。
โอ้ฮาเซหลุดไปไหนนี่เมื่อกี้
大招，而是直接成功的使用了
ไม่น่าพลาดช็อตจังหวะนี้ได้นะเพราะว่า
这个空间阵搭配小田的接球转身投篮。
skill การใช้มันก็ซ้ำๆอยู่นะ
不过这个就是我们在
อันนี้มากิพยายามเซตส่งให้ฮาเซ
讲，就连我们都觉得他这边要开大，对吧？
嗯，
那他打一个你那个没有猜到
เล่นไม่ได้ ให้ไปจบที่ฮานากา
一个博弈，
对，那这边给这个普通干扰停止，
ตะไหมโอเคติดรบกวนแต่ว่ามากิยังยิงลงอยู่
这是有博弈耶。等下来看有没有哪一队是无博弈的。
有。
อันนี้ส่งให้เซนโดเซต gameplay เหมือนเดิมส่งไปส่งมาพยายามให้เหลือ
你是说要特地搭车来的那种
对对
เวลาเล่นน้อยที่สุด
的环节？
对， <laughs>
<laughs> 这边先到也是继续要把这一球打干，不过这里应该是
อันนี้ยังไงโอ้โหเซนโด
先到刚先
没有晃倒，
ulti ไปเลยนะ
开了大，不过哇，
哎，
มีใครตบได้โอ้โห
可惜
这次没有。
空了一个大绝哦。
ulti อามากิตบ ulti ว่าวนะ
那这边比数又被拉开到8分的差距，剩58秒。
โดนนำไป 18-10 แต้มโอเคฮานากาตะ ulti
那花心开一个大，哇被盖，
好盖，好盖。
โอ้โดนเซนโดตบเฉย
漂亮！这普通盖盖掉的，
ulti มาอย่างสวย
不过它是有贴封啊，
我不得不跟你说，
还是
我最近盖就是100% 欸。
วันนี้ยังไงต้องรีบแล้วโหเสียทั้ง ulti เสียทั้ง turnover
100%吗？嗯，你是说只要猜到他是灌篮，你就100%？哇，这边也是转身，
วันนี้โอดะขึ้นไหมโอฮาเซตบไม่
他是什么不重要，但我有盖到。
漂亮。
โดน
哎呦，
เอ้าเป็นลงบอล
好板，
有碰到吗？
ลงที่มากี่เฉยเมื่อกี้ไม่มีใคร
没有，没看到，
rebound ได้
没有吗？
没有啦。
哇，那这边猜错了，
วันนี้ฮาเซขึ้นโล่งยิงลงไป
我就说。
ตามอยู่6 แต้มกับอีก30กว่าวิจะทันไหม
不过比数来到6 分差距，剩34秒，那其实
นี่เซนโดเซตให้ส่งไป
这一把应该
哎呦，
ส่งมา
是下车了。
哇！
เป็นฮาเซตัดบอลได้แต่ว่าโอดายังเก็บบอลได้อยู่
虽然说触发了闪电抄截，但是也没有拿到球。
วันนี้
哇，那这边
哎，
อ้าวเป็นมากิฉกอ้อยเป็นโอดาเก็บบอลได้อีกแล้ว
又超了，但地板球还是被这个小田捡到哦。
给小田开大吗？
จังหวะนี้หลอกขึ้นซากุพยายามขึ้นโอ้โหรีบไป
那这边顶了一步，哇，被盖可惜，
再见！
นิดนึง
捡烂，
เคจังหวะนี้โอ้เพื่อนเก็บ
哇！
突进，
บอลได้แล้วส่งขึ้นยิงอย่างโล่ง
前进突刺。
什么时候可以使出那一招？
เหลือ 8แต้มกับอีก18 วิดูยังไงก็น่าจะไม่ทันต้องขอพรอย่างเดียวแล้วถึงจะชนะได้จังหวะนี้
在你觉得按这一招的时候，可以跟你的，你可以甩开对方的中锋的时候，那你就按
เป็นมากิขึ้นยิงแสกหน้าไปแต่ก็ไม่ลงเป็นโอดา rebound ได้โอ้โหทีนี้จบเลย
好板，那你知道比那一招更强是哪一招吗？
哪一招？
เป็นโอดา ulti ย้ำไปอีกทีนำไป
老龟探
我老龟探头是在对手
22-12แต้ม 7 วิกับอีก
就是已经
往外防你的那个空间
10 แต้มยังไงก็
不就是
阵的时候，
ไม่ทันแม้แต่ 2แต้มยังเล่นยากเลยจริงๆ
对方已经踩好3 点在盯着你手的时候，老龟探头这时候探出那个头透透气才是可以进的。
วันนี้ฮาเซยิง 3 ไหมเอาเป็น 2ยิงลงอยู่
对对对对。
เหลืออีก3 วิน่าจะจบเกมเพียงเท่านี้น่าจะไม่มีแต้ม
如果你对前面是站了2个，那一定会被盖。
其实这一场他们已经用这个防守，双方打成1比1 平手。
เพิ่มอีกนะ เป็นฝั่งของทีมโอดาชนะของทีมมากิไปได้
漂亮。
我们要来进行
เซตนี้ค่อนข้างดีนะทั้งเซนโดทั้งโอดาแล้วก็ซากุระงิที่ทั้งได้ระยะ
第3 场关键局了。
我觉得这一把打得相当好哎，长谷川没有用哎，
กลางแล้วก็ดังนะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
你有没有发现？长谷川这一场一球。
你是当当粉是不是？